วันนี้เอารถมาซ่อม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ารีโมทไม่ติดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คืออาการคือยังไงนะ เวลา
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติดตัว Engine Remote ใช่ไหม มันต้องกดล็อกสามครั้งเหรอ
ใช่ค่ะสองสามแล้วก็กดใช่ค่ะ
แล้วก็กดอันนี้ครั้งหนึ่งแล้วปล่อย
แล้วก็กดล็อก อ้าวทำไมใช้ได้อ่ะ อีกอันนึงเหรอ
อ๋อผิดอันเหรอ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อ้าว
เอาใหม่ เอาใหม่ เพราะมันได้รีโมทไปสองอันนะ อ่าอันนี้พี่กึ่งกันล็อกใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกอะไรนะ
ใช่
กดล็อกสามครั้งเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กดอันนี้สองสาม
อ้าวใช้ได้สองอันเลย เธอ
มันอาจจะแบบว่าจังหวะผิดพลาดอะไรเงี้ย ไม่ไม่ชินไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แล้วก็เปิดฝาท้ายก็เปิด
เปิดท้ายใช่ไหม
ใช่
เออ มันไม่ขึ้นจริงว่ะ เดี๋ยวให้ช่างมาดูก่อนรีโมทใช้ได้แฮะ
เปิด
น่าจะเป็นแค่ที่สวิตช์แหละ ลองดูก่อนอันนี้ค้างค่ะ
ได้
แสดงว่าได้ เป็นแค่ปุ่มสวิตช์นั่นเนาะ เดี๋ยวดูให้นะครับ
แต่ตอนสตาร์ทรถจะเปิดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถ้าจะไม่ผิดถ้ารถใช้รีโมทไม่ได้ถ้าล็อกอยู่ก็ไม่ได้
ถ้าหลับ แต่เปิดมือได้
มันจะมีเงื่อนไขของมันแต่พี่จำเป๊ะๆไม่ได้ พี่ว่าน่าจะเป็นแค่สวิตช์อันนั้นแหละอันนี้คือต้องเช็คอะไรอะครับหนึ่ง
ใช่
เบื้องต้นคือเช็คที่ขั้วปลั๊กก่อนนะครับ
เนี่ยเห็นปะเดิมโรงงานมันจะมาอย่างนี้เลยไหมปั๊บหลุดได้แล้วปะครับ โอเค ได้แล้วถูกไหมครับอันนี้กัดลองก่อน อ่ะ ลองอีกทีค่ะ โอเค ขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้สวิตช์มันหลุด เราไปใช้มีปัญหาอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะ มีแค่สีหน้ารถ
ที่บอกว่าเป็นรอยๆถูกปะ
เป็นจุดเต็มเลย
เป็นจุดๆที่เป็นแบบเหมือนสะเก็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่เขาไปดูข้างหลังให้ก่อนเนาะว่าเป็นยังไง
ได้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องนั่งข้างในก่อนก็ได้ ใครมองหารถมือสองนะครับ แล้วกลัวว่าที่นั่นเขาจะดูแลไม่ได้นะครับ ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ของเรานะครับ เรามีการดูแลให้ เรามีอู่สีของตัวเอง มีทีมช่างของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย เราพร้อมดูแลให้ ใครสนใจรถมือสองนะครับ ติดต่อผมได้นะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้